ครับผมสวัสดีเด้อครับพี่น้อง เมื่อนี้มาออกล่าหนูเป็นครั้งแรกของปีเนาะครับผมนี่กับเซียนใหญ่เพิ่นนี่นี่ครับ เซียนใหญ่เพิ่นว่าว้ายหนูหลายขนาดว่าซั่นอยู่ป่าอ้อยนี่ว่าซั่นมื้อเช้าเพิ่นได้ตัวหนึงครับผมนี่ มื้อนี้เพิ่นก็ สวนนัดกันมาใส่หนูครับผมนี่อาวุธของเฮาก็เป็นกับครับผมนี่ กับแตงครับผมยี่สิบหลัง นี่ครับ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแรกๆพูนพี่น้องตั้งแต่ เดือนตุลาที่พุ่นเนาะครับผม ที่เฮามาใส่ก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็ข้ามปีแหละ เพิ่งมาใส่นะครับผมเอ้าบ่รู้ว่าจะมีตัวบ่นะครับผมนะครับติดตามไปนำกันครับผมนี่ อาวุธของเซียนใหญ่เพิ่น นี่พี่น้องป๊าดจักเอียงอันนี้จักเข่าจักบัก ในบักยางบ่บาดเท่านี่ป๊าดจัดหนักใส่มือนี่
ใส่กระเตะในบางอย่าง
ใส่กระแตบ่โอ้คุณพี่น้องจักบ่วงจักเอียงอีก
ไปก่อนนะ
<laughs> เฮ้ยนี่
เราก็เราฟังพ่อกันอยู่หมดเลย
เออ โอเค
จะบอกตีนตีนไปป่าแล้วกูก็ตีย่างไปสุดแล้วกูย่างรอบไป
เออเอา แยกกันใส่ก่อนพี่น้องนี่ครับนี่ ตามป่าอ้อยนี่แหละครับหนูปีนี่ค่อนข้างหายากเด้อพี่น้องครับ เนื่องจากน้ำแกงมา คราวที่แล้วนะครับโอ้ยท่วมเบิดพี่น้องหนูก็เหี่ยเบิดจักไปทางใด สงสัยตายไปน้ำน้ำแกงหมดแล้วครับนี่ครับ เอาไปเบิ่งกันแล้วครับผมนี่ ครับพี่น้อง หลังจากที่เขาหา มาสักพักเนาะครับผมนี่ครับกลับมาพ่อแล้วครับผมนี่ อยู่หมายป่าอ้อยครับผมนี่เอา พาพี่น้องมาเบิ่งก่อนครับผมนี่ นี่แหละครับ อันนี้จะเป็นหนูพุกใหญ่เนาะครับผมนี่ ลักษณะขี่กับบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ โอ้ยเปียกๆใหม่ๆแล้วครับผมนี่ หอย มันมานั่งกินอยู่นี่ครับนี่ สงสัยจะมือคืนนี่แหละพี่น้องพุ่นเบิ่งขี่ป้าดที่ทัว จากกระจายแล้วครับผมนี่ เขาก็จะปัดใส่กลับเลยเนาะครับผมนี่อยู่บ้านนี่ครับเอา บ่รู้ว่า สิยังหมานบ่นะครับผมนี่ครับฝีมือในการใส่กลับครับผม บ่ได้ใส่โดนแหละพี่น้องตั้งแต่เกี่ยวเข่าใหม่ๆพวกครับ เดี๋ยวนี้ก็ จนมันอึดเข่ากินแล้วครับผมนี่ นี่ครับเอา ขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับผมนี่ครับ จังไดก็ สุกๆมันหมานพี่น้องเอาลุ้นไปน้ำกันครับผมนี่ เอา อยู่ลักษณะนี้เนาะพี่น้อง เขามาเบิ้ง หนูป่าอ้อยเนี่ยเขาว่าเป็นหนูสลาดเด้พี่น้องแต่ว่าก็จริงอยู่ดอกครับผมโอ้กินยากก็หนูอยู่ทงไฮทงนาเฮาอยู่ครับผม นี่ หน่อยนักที่จะเห็นของมันงามๆจังสิครับผมเนี่ยของหมองขี่มัน ขี่ใส่อ้อยเขาเนี่ยเอ้า นี่ครับเขาก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ จังไดกับ ถ้ารุ่นเบิ่งน้ำกันครับผมนี่มื้ออื่นเช้านะครับว่าสิมีความหมานให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมนี่ ครับพี่น้องบาทเท่านี้เขามาไม้สามเด้อครับบาทเท่านี้ เนื่องจากไม้หนึ่งไม้สองกันโอ้ยมือ บ่พอสิมีตู้ปานไหนครับผมนี่ โดยเฉพาะไม้ที่สองครับผมโอ้ย มีแต่หอยเก่าๆนี่
โอ้โอ้โอ้
เซียนใหญ่เพิ่นเลยพามาใส่หม่องเพิ่นใส่มือวานนี่ครับนี่ เพิ่นเอาไปกินแล้วครับตัวหนึ่งนี่ครับ ไม้นี่จะเป็นไม้แคมแม่น้ำเมาเด้อครับผมนี่ เป็นหญ้าป่ากระสะครับผมนี่ เป็น เป็นป่ากระสะเลยแหละครับผมส่วนส่วนหลายเนาะครับผมแล้วก็มีหญ้า จักหญ้าอีหยังแน่ดอกพี่น้องนี่หญ้าคงหญ้าคา แล้วก็ขึ้นไปพุ่นก็เป็นสวนยางครับผมนี่ นี่นะครับ มาหาใส่เอาหนูป่าพี่น้องเมื่อนี่ หลังจากเขาใส่หนูป่าอ้อยกันมาเนาะครับผมนี่ เอาหมาที่สามของเขานะครับนี่ บ่รู้ว่าหนูแถวนี้จะกินบักหอยบ่นะครับผมนี่ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งเซียนเพิ่นใส่ก่อนครับผมพูนเซียนเพิ่น ย่างไปก่อนแล้วครับผม โอ้ไปไวขนาด เฮ็ดหยังบาดเท่านี้พี่น้องนี่ กองดาก จุกู้อยู่นี่ ว้ายเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> เออเติมเหยื่อบ่
คลองหนูตัว
นี่ เติมเหยื่อหรือหาหนู
นั่นหนู
โอ้นี่พี่น้อง เพิ่นหาหนูมาท่านโอ้ คืองามแท้นะฝุ่นเพิ่นใส่ครับผม มูปัดคักขนาดบาทแท้นี่
ว้าวเหยียบบ่วงกู
<laughs> โอ้เหยียบบ่วงเสียนเพิ่นแล้วนี่
โอ้ย
<laughs> โอ้ยพออยากหัวเด้พี่น้อง หล่อพ่อว่าบ่เจ้า
กูก็เลยไปใส่ละ
<laughs>
โอ้
ไหวมันบ่เห็นเนาะ
ย เบิดเลยฟองหนูกู
โอ้ย ไหวมันต้องมาถือของข่อยบาทแท้นี่นี่พี่น้อง
เหยียบ โอ
<laughs> เหยียบบ่วงห้ยอพ่อว่าพี่น้องโอ้ยเป็นตาอยากหัวเถอะ
ย
นี่บอกห้อยเพิ่นขอดไว้โอ้ยถุงก็บ่ใส่ ไม้ไว้ ขอดไว้เลยบาทแท้นี่ นี่พี่น้องดู เสือกว่าสันหนึ่งว่ามันเสือกไปหอยแมว เอาเบิ่งเสียนใหญ่เพิ่นใส่กันนะเพิ่นใส่จังได จักบ่วงจัก เข่าจักกับอ่ะนะ
ก็มาหอย
โอ้ตัวนี้เป็นเหยื่อบางหอยบ่ นี่พี่น้อง
ลองมึงดู
โอ้ทุบดากแล้ว โอ้เด็ดขนาดเนาะคลองอยู่นี่ นี่พี่น้องตามกอหญ้าคาจังนี่
ขี่มันใหม่ๆเลย
ตามป่ายูคาแคมเมาครับผมอู้ คักขนาดเอ้าเพิ่นคือใส่จังสั้นน่ะนะบาทแท้นี่ เอาหน้าขวมลงไปบาท <laughs>
ง่ายขึ้นบ่
เออคอยใส่ทางไง ฝาบักหอยขึ้น
มันจะงัดง่ายบ่
เออ
ให้มันดูดก้นมันนะจอก้นให้มันอยู่
นั่นน่ะไอ้มันดูดก้นมาท่านพี่น้อง
จุ๊บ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 เลยมันเห็นว่าดูดบักหอยมันดูดหัวบ่ก็ต้องดูดก้น
<laughs> ปานคนดูดบักหอยบาเนี่ยนี่
ดูดก้นบ่มันก็
เอามันจะเอามือเจ้าบ่ ถุงมือก็บ่ใส่พี่น้องโอ้ยเพียวๆเลยพุ่นอ่ะ ขนาดขนาด อันน่ะขนาดเอาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย
ทดสอบเบิ่งว่ามันหนีบอยู่บ่
ว่าทดสอบว่าท่านพี่น้อง โอ้ย
ถ้ามันหนีบก็เจ็บ
เลือดฟ้าดอดแล้วบ่เลือดบักหอยบ่บักหอยจนมุนหมดเลยพี่น้องหนูมันจะเข้ากินจังไดบาดเนี่ยนี่เอาแต่แต่เสียอยู่
อืม
โอ้ยมินคักแน่แท้นะ
ถ้ามันถือใช่ไหม
พี่น้อง โอ้ยเพิ่นปัดใส่เปลี่ยนคักขนาด
มันสิไปทางไหนล่ะบ่
โอ้ยจังเลยมัน โอ้โอ้ยเสียวมือดิพี่น้อง โอ้ใส่หลัดทางไว้เลยอ่ะนะ หอยมันกระโดดนั่งใส่รถแล้วรุ่นนะ นี่พี่น้อง โอ้เพิ่น เพิ่นใส่หลังนี่เพิ่นหวังผลเด้อนี่พิธีพิถันขนาด นี่พี่น้อง นั่นน่ะ ของคนคักขนาดพี่น้องโอ้ย อันนี้บ่วงบ่
อืม
โอ้อันนี้บ่วงเพิ่นใส่พี่น้องอ๋อควงมันเนี่ย
มึงบ่เหยียบกับสองหลังเลย
<laughs> ผมเหยียบไปอีกหลังหนึ่งครับผมนี่
แล้วแหละ
หลังนี้ใส่แต่บังหอยบ่
อ๋อ
โอ้
ใส่ยังอีกสั่ง
เข่าบ่ใส่บ่
ใส่อยู่บ่
เดี๋ยวแต่เจ้า
ใส่อยู่บ่
ใส่
ไว้จังหน่อย
เอาเพิ่นจะห้อยเข่าแล้วนี่พี่น้องนี่
ไว้จังหน่อยนะ ไว้เป็นพิธีบ่
อ่า โอ้เพิ่นใส่เข่า ใส่เบิ่งดูบาทท่าน นี่พี่น้องโอ้ลักษณะนี้เด้อครับ อ่าปิดไว้แล้วบาทท่านนี่ โอ้ย <laughs> นี่พี่น้องเอา เดี๋ยวขออนุญาตใส่กันเด้อครับผมนี่ จังไดกัน รุ่นยามน้ำอื่นเศร้าน้ำกันครับผมนี่ครับ
โอ้กล้องอยู่ที่ไหนบ่
กับเซียนใหญ่เพิ่นนี่ใส่ข้างๆกันนั่นแหละ บุรู้ว่าผมกับเซียนใหญ่เพิ่นนี่ผู้ใดจะหมานครับผมเดี๋ยว ไปรุ่นน้ำกันน้ำอื่นเศร้าครับผม กับสวัสดีครับผม สวัสดีตอนแปดโมงเช้านะครับผมนี่หลังจากที่ เลิกการเลิกงานครับผมนี่ก็จะได้พาพี่น้องมายาม กับดักหนูให้พี่น้องเบิ่งครับผมนี่นะครับใส่กับ เซียนใหญ่เพิ่นอยู่ป่าอ้อยเนี่ยครับผมนี่เป็นหมายแรกเด้อครับผมนี่ พอยามหมายป่าอ้อยแล้วเขาก็ไปยามหมายสองกันเลยครับผมนี่ครับ อยู่กับบ่ไกลกันเนาะครับผมเอา ดักป่าอ้อยของหมู่บ้านนี่ครับผมแปดหลังว่าจะมีความหมานบ่นะครับผมนี่ไปเบิ่งกันนะครับผม นี่ครับไปเสียนใหญ่
พวกกันทางแยก
พอกันสามแยกว่าท่านพี่น้อง <laughs> เอารุ่นเบิ่งนักกันครับผม นี่พี่น้อง เอา หมายที่เขาใส่มือวานเนี่ยเนาะครับผมนี่ เขาก็ใส่ตามป่าอ้อยนี่แหละครับผมพูน ยาวจนฮอดพูเด้อครับผมนี่ครับต่อหน้าพุ่นครับผม โค้งไปป่าปามพุ่นครับ เอา ของเซียนใหญ่เพิ่นก็ยามข้างๆกันนะครับโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นใส่ขวยมันพี่น้อง <laughs> ใส่รัดกันครับผม เพิ่นเห็นขวยบักใหญ่หนึงว่าซั่นอยู่อันหม่องเพิ่นใส่ฮะโอ้ยผมเรามาใส่ของทั้งของน้ำพี่พี่น้องนี่ บ่รู้ว่าจะหมานของผู้ใดเนาะครับ <laughs> เอา ไปลุ้นน้ำกันครับผมนี่ เขามาเบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้ อันนี้เขาบ่ได้ใส่กลับเด้อครับผมนี่โอ้ยนี่พี่น้องเอ้าใส่อยู่ตัวนี่โอ้ยว่ามันบ่ใส่พี่น้อง <laughs> หลังที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผมโอ้ย มาเป็นรุ่นไปตัด ขี้หายแท้หลังนี่พี่น้อง เปิดออกแล้วอยู่คือเก่าอยู่โอ้ยว่ามันบ่ได้ใส่พี่พี่น้อง โอ้ยเป็นตาถือคือเด้อเบิ่งขี้เอารถครับผม แม่ ฟ้าวแล้วพี่น้องหลังนี่ โอ้ยมัน มันเป็นเศษของอัน เซียนใหญ่ของเพิ่นละบ่เพิ่นใส่ ทางเทิงผุนครับผมนี่ พี่น้อง โอ้ บ่ถือครับผมหลังแรกโอ้ยฟ้าวแล้วพี่น้องนี่ครับเอา หลังต่อไปครับผม ใส่ข้างๆกันนี่แหละครับนี่ บ่ไกลบ่ไกลกันเนาะครับนี่ย่องย่องไปหน่อยเดียวก็ฮอดแล้วนี่ เป็นจังไดพี่น้องหลังนี่ โอ้ย แม่ อยู่คือเก่าโอ้ย เนาะ เบิ่งดูหาพี่น้องขี่ใหม่ๆอยู่ครับผมนี่เอาเหยื่อบักหอยใส่ โอ้ยคือเป็นจังซี่มันถือลักสูตรอยู่บ่อันนี้เอาเหยื่อบักหอยใส่พี่น้องเอ้า บ่ถือครับผมนี่ โอ้ย สิได้เลียบ่เนาะมื้อนี้ หลังหนึ่งหลังสองก็เหี่ยวแล้วพี่น้อง หลังที่สามบาทเท่านี้ เฮ้อ กลับเปลี่ยนบ่พี่น้อง เป็นจังได โอ้ย แม่คือเป็นจังซี่อันนี้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้โบราณ <laughs> กลับโบราณพี่น้องอ้าวจังซี่ก็มีบาทเท่านี้ นี่ครับเห็นบ่ แม่มันคือเป็นจังซี่เนาะบาทเท่านี้เนาะ กูด่ากัดหญ้าใหม่ๆครับผม โอ้มาสลาดแท้หนูป่าอ้อยนี่ เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ครับผมเอา ไปลุ่นเบิ้งน้ำกันอีก เลยครับผมนี่โอ้จะมีผลงานให้พี่น้องเบิ้ง บ่เนาะครับผมนี่ ไม่ยังไรพี่น้องนกบ่บางยานี่ โอ้หากินยากขนาดพี่น้อง งูยังมาอึดคักแน่แถบปีนี่โอ้ย นี่ครับ ผู้ใดว่าหาไปขายนี่โอ้ยยากครับผมแถวบ้านนี่ หาสิกินกันยังบ่มีแหละครับหนูก็ได้ ได้มาเลี้ยมเอาน้ำปลาอ้อยป้านี่ <laughs> นี่พี่น้องหลังหนึ่งครับใส่ไว้ทางในนี่ครับ โอ้ ใส่สี่หลังกับบ่ถือจักตูพี่น้องนี่ หลังนี่ใส่โดดเดียวครับผมนี่ ใส่เลยพี่น้อง เห็นแต่หมายไว้ บ่เหยียบกับเจ้าของบ่เลย โอ้ หมายเฮานี่ครับ โอ้เดี๋ยวมาแต่ไกล เห็นแต่บักหอยนอนอยู่ขุหลูคือเก่าอยู่พี่น้อง นี่ครับ แสดงว่า มันใหญ่หนีแล้วนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับหอยกัด อ้อยนี่ โอ้ย เอาไปกินแล้วพี่น้อง บูมีครับผม นี่ กับของเฮาก็ได้ โอ้ย มันจะได้เลียบ่ล่ะพี่น้องเมื่อนี้เอ้า <laughs> ไปลุ้นเบิ่งน้ำกันนี่ครับผมนี่โอ้ อย่ามาหลังที่ห้าแล้วครับเหลืออยู่สามหลังครับผมนี่ เสียนใหญ่เพิ่นกับบ่ได้คือกันเด้อครับผม <laughs> ใส่ข้างๆกันนั่นแหละพี่น้องโอ้ย มันหายากอีหลีหนูนี่
ไม่ต้องขาวว่ะ
ถือบ่
พวก
ใช่แหละ บ่วงเสียนใหญ่เพิ่นดีดบัดเทื่อนี้
เนาะ
โอ้หนูทองขาวแล้ว
ไม่ต้องขาวเนาะ
แม่น เฮ็ดจังได๋ล่ะบ่ถือจักคน <laughs> ใส่ข้างๆกันนั่นแหละพี่น้องนี่ ของเซียนใหญ่เพิ่นก็ซี่หลังอยู่หั่นอยู่ป่าอ้อยนี่ครับบ่ถือจักหลังว่าซั่น ของผมก็บ่ถือครับผมโอ้ย อีกสามหลังพี่น้องนี่นี่ครับ เขาใส่ไว้อยู่นี่อีกสามหลังครับผมเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผมนี่ หลงพันมองเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขาวขาวปันใบอ้อยแถบบาทนี่พี่น้อง หนูทองขอกทองขาวกันถือก็จะเอาเบิดมือนี่ อึดมันอยาก ว่าอย่ามันรุ่นคักซากให้เห็นดี คนแห่งตกใจอยู่นี่ <laughs> เอา โอ้เอาแล้วไอ้แอะ <laughs> เอาแล้วว้าว นี่พี่น้องเห็นบ่ ป๊าดแม่มันนี่เห็นบ่พี่น้อง ป๊าดจีโท นี่ เห็นบ่พี่น้องอ้าหัวแตกเลยครับนี่ อู้ นี่ครับ แม่มันนี่บักใหญ่เลยบาทเนี่ยนี่พี่น้องโอ้ยอดสบายเนี่ยมาเดียวคนเอ้ยเนาะ เอาแล้วพี่น้องมัน อ่ะเหลืออยู่สามหลังไม้ปลาอ้อยนี่เห็นบ่พี่น้องโอ้บ่ให้เบิ่งไปไหนเนาะครับ เลือดเต็มหัวเลยเอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับผมนี่ครับมันหมานครับโอ้ยเนาะ ที่ถือกเสียนใหญ่เพิ่นห้องมาเบิ่งหนูเพิ่นถือกครับผมนี่อยู่ไส
ว้าทับหัวแตกเลย
ว้ายหัวแตกเลยหนูปลาอ้อยป๊าดแต่มันมัน ตัวงามเนาะ
มันก็ถือได้นี่
เออยังอ่อนเอเล่อยู่ ยามา ห่วยเกือบจะเบิดเลยเด้อค่ะเพิ่งได้นี่หนูปลาอ้อยนะพ่อ โอ้ยนี่ ของเซียนใหญ่เพิ่นนะครับนี่
ตัวใหญ่ของเพิ่น
<laughs> เจ้าใส่ใส่ป๊าดยี่โด ป๊าดยี่โดผู้ใดพ่อ
พ่ออีแม่มันบาดเนี่ย
ป๊าดจังบ่เฮงไงก็ของข่อยอีกบาทเท่านี้ โอ้ใส่ปากหูแม่
หูเฮ้ย
<laughs> แม่ไอ้แอ๋กินง่ายขนาดอันนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นนะ
ป๊าดนี่พี่น้อง
เขาหูเสยเนาะ
ได้เสียไหมพ่อ
บอกหอย
<laughs> โอ้นี่พี่น้อง โอ้พละตัวละบาทเท่านี้
บ่ลื่นกันดอก
บ่ลื่นกันเนาะพ่อเนาะโอ้นี่ครับ เอา กลับพุละแปดหลังมาใส่เป้าไว้นี่ได้หนูพุละตัวแล้วครับยังอีกสองหลังพี่น้องนี่ เลียนมาเบิ่งหนูเพิ่นก่อนครับโอ้
หลังสุดท้ายซ้ำนะเขากลัว
นี่ หลังสุดท้ายพอดีเด้ <laughs> นี่ครับพ่อเพิ่นก็มาเบิ่งว่าโอ้ยห้องกับขับปลาอ้อยหนึ่งว่าซั่นเอา สุดยอด สุดยอดครับผมนี่ครับมันหมานครับ
ถือใหม่เนาะน้องออกเดึกว่ะ
เนี่ยนเห็นไหม
เนื้อยังนิ่มๆ
ของเจ้าตัวแม่บ่
ตัวผู
เนาะ ตัวแม่ของข่อยฮะ
นี่จะสิมีคู่มันวะ
นี่พี่น้อง สุดยอด